ก็ขอกราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซียนเหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เซียนเหลาจะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ คู่นะครับ ไบรตันนะครับ พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ คู่นี้นะครับเตะกันในเวลา ตีสองนะครับ 30 นาทีนะครับ ของค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็จะมาแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับ รอฟังกันได้เลยนะครับ หลังเจ้าบ้านนะครับไบรตันนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ยังไม่ดีนักนะครับ เพราะเกมในลีก 10 เกมหลังสุดนะครับ แม้ว่าจะหลุดแพ้ไปเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น แต่พวกเขานะครับก็ไม่ชนะใครในลีก มาแล้วนะครับ ถึง 10 เกมนะครับ ติดต่อกันขณะที่ทีมเยือนนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในช่วงหลังของพวกเขานั้นนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มนะครับ ค่อนข้างดู แผ่วลงไปพอสมควรเลยนะครับ เพราะเกมในลีกนะครับ 2 เกมหลังสุดนะครับ ก็ไม่สามารถเก็บ 3 แต้มมาได้นะครับ เป็นการเสมอและแพ้มาอย่างละ 2 เกมด้วยกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้นะครับวูล์ฟแฮมป์ตันเองนะครับ พวกเขานะครับ จะได้บุกมาเจอกับงานที่ถือว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับดูเป็นงานที่ยากอะไรนักนะครับ เพราะทางด้านทีมเจ้าบ้านเองนะครับ ต้องบอกว่าพวกเขาก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มกำลังดีนะครับ เท่าไหร่นัก เช่นเดียวกันนะครับ เพราะไร้ชัยในลีกตอนต่อเนื่องนะครับ มาแล้วถึง 10 เกมติด ทำให้เกมนี้นะครับเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ น่าจะบุกมาและมีแต้มกลับบ้านได้ในเกมนี้นะครับ มองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่า เกมนี้นะครับเห็นควรเลือกเชียร์วูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ เหมาะสมกว่านะครับ ก็ขอฝากเลือกเชียร์ไว้ด้วยนะครับหมาป่านะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ ฟอร์มช่วงหลังนะครับ อาจจะ ค่อนข้างดูแผ่วลงไปก็ตามทีนะครับ แต่เกมนี้นะครับได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ไร้ชัยและ ในลีก มาแล้วนะครับถึง 10 เกมติด มองว่าก็ไม่น่าจะดูเป็นงานที่ ยากนะครับ เท่าไหร่นะเกมนี้นะครับเชื่อว่าทีมเยือนนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับน่าจะบุกมา มีแต้มกลับบ้านได้นะครับ ก็ขอฝากเชียร์ด้วยนะครับหมาป่านะครับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ คืนนี้นะครับชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ